สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับมันเป็นเสาร์วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องพบปะกันตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฝากประชาสัมพันธ์นะตอนนี้มีมาไลฟ์สดนำไลฟ์สดใน YouTube นะครับช่องชวนชมบอนไซละเอียดนะครับ YouTube ช่องชวนชมบอนไซละเอียดนะครับเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน YouTube นะครับจ้างมาอยู่ในแอดมินจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอา งัวผูนะครับงัวผูใส่ ประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับอายุประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับ ไซส์ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้านะครับร้อยสามสิบนะครับ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้า ร้อยสามสิบนะครับ ราคาอยู่ประมาณหมื่นสองหมื่นสามนะครับ ราคาเปิดนะครับ ครับราคาเปิดอยู่ประมาณ หมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นสามบ่เกินหมื่นห้านะครับราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ เอาเบิ่งไซส์นี้ ไซส์นี้นะครับ ครับไซส์นี้นะครับ ใส่เลย L ไม่น้อยนะครับ เพิ่นสิได้กันนี่เดียวเพิ่นสนใจนะเพิ่นสนใจเพิ่นสิซื้อได้นะ เจองัวงามนะครับ ไป ย่างไปเบิ่ง นี่เล่กับคุณแม่เพิ่นบ่ไปส่งนะ ว่าเล่คุณแม่เพิ่นบ่ไปส่งนะครับ มันก็เลยบ่ได้ถามให้นะครับ รถเพิ่นบ่ดีนะครับ เพิ่นเพิ่นบ่ได้ไปส่งทางไกลนะครับ อู้มีงัวงามอยู่ตัวหนึ่งเดี๋ยวไอ้มีพายางรอไปเบิ่งนะครับมีงัวงามอยู่ตัวหนึ่งทั้งหมดนี้เดี๋ยวมีพาเบิ่งแล้วเวียดนามกำลัง ให้ห่าง โอ้คนต่อราคากันซื้องัว งัว งัวใหญ่ ใส่ร้อยห้าสิบ งัวใหญ่ใส่ร้อยห้าสิบ ในห้าง ในห้างเวียดนามอย่างนี้แต่ว่างัวเลี้ยงอย่างนี้เลย <laughs> นะในห้าง ในห้างเวียดนามว่าซื้อแต่งัวเนื้อ ซื้อแต่งัวเนื้อซั่น เอา สามหมื่นห้าซั่นนะงัว งัว งัวเขาวันใดกันอยู่นะงัวสาวนะครับงัว บ่เกินลูกแรกใครแยกลูกกับลูกแรกนะครับ งัวเขาวันใดกันสดๆทีนี้ ว่านมตึงๆนมห้อยดูด ครับเครื่องดำ ครับ เวียดเอ่อเพิ่นเปิดราคามาสามหาเพิ่น ไปเบิ่งทางไหนกันนะครับ แม่ลูกวะ <coughs> แม่นเจ้าของมัน งัว งัวสาว เป็นต่อราคากันอยู่มั้ง
น้อยหนึ่ง น้อยหนึ่ง จักอยู่บ่มองมัน พันหนึ่งอะนะ
อ่ะ หมื่นหมื่นหนึ่งพันสันเมืองตัน งัวจอยงัวโค้งเอาแต่ว่าตัวนี้งัวงามนี่แหละแต่ว่ามีเขามีเขามีเขาเขายาวนะครับ หมื่นหนึ่งพันนมดีนมสีอยู่ เป็นแม่แยกลูกท้องว่างครับ
ตายแล้ว ผมอยู่เนี่ย ใช่
งัวทองปรากฏงัวทองอ่างสาวหน่อยจังหวัดครับสาวหน่อย
สาวหน่อยเอื้อนไว้สิบสี่ครับ
หมื่นสี่พันนะครับหมื่นสี่พันเป็นงัวอ่างลึก <laughs> งัวอ่างลึก งัวทองปรากฏเป็นเป็นงัวทองปรากฏ ครับงัวอ่างนะครับ งัวขี้พวนนะครับ หมื่นสี่ แม่แยกลูกครับ
ครับมี
อันนี้เป็นแม่เพิ่น
ครับผม
เป็นแม่เพิ่นกับไปถ้าไปแยกกันนี่จังใดเนาะแม่เพิ่น
สิบเอ็ดห้าร้อยครับ
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับอันนี้หมื่นสี่นะครับหมื่นสี่สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
เก้าเก้าแปด
เก้าเก้าแปด
เจ็ดแปดศูนย์แปด
เจ็ดแปดศูนย์แปดเป็นเราสนใจโทรมาสอบถามเอาแม่เพิ่นแม่เพิ่นอันนี้ลูกเพิ่นนะครับ นะครับแยกลูกครับเพิ่นแยกแยกตัวละหมื่นบาทนะครับ แยกตัวละหมื่นบาทได้ไหมนะ ถ้าไปเป็นคมทั้งแม่ทั้งลูกก็สิต่อได้หลายเติบครับ เครื่องเดี่ยมเครื่องดับนะครับ งัวงัวเป็นลูกขี้โพนเป็นงัวขี้โพนครับ เพิ่นกำลังต่อราคากันอยู่ อืม เศร้าหก เพิ่นให้เพิ่นให้เศร้าหกอืมอืม
ทุนพันหนึ่งมา ผมนี่ผมซื้อเจ็ดพันผมจะไม่ขายสามหมื่นกว่าเนี่ยผมดีใจที่ผมซื้อได้ผมจงแลนผมยันก็เจ้าขืน ให้ผมต้องส่งรถยกขวางว่าเป็นว่าตัวกี่ไร
เป็น กำลังมีอยู่เนาะเศร้า เศร้า เศร้าหกเศร้าเจ็ดเนาะราคา
ตะกี้หาหมื่นญาติกันเนี่ยเลย ไม่ได้มา
เนื้อหนังดี ครับ ครับ
อยากขาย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 
เอออยากขาย
เอาที่ผมขอไม่ได้เจ้าหาอะไรเจ็ดพันผมซื้อเจ็ดพันเลยบ่บ่บ่
เจ็ดพันสั่นนะครับ สิได้กันเบิ่งนะครับเพิ่นสิได้กันบ่นะครับ
มาสวยดีเด้แต่มาแต่เช้ามันได้ขายได้ให้ใช้บ้านหลายๆได้สามหมื่นกว่าเด้
เบิ่งเพิ่นสิได้กันบ่นะครับ
เจ็ดพันห้าผมขอกำไรห้าร้อยผมเป็นคนอื่นคนไก่ผมบอกตรงๆเลยผมขอกำไรห้าร้อยแกมาตรฐานทุ่ม
มาในคอยก็จะไปอีกหรือเปล่า แม่นบ่
อ้าวแต่งวดตัวนี้ถ้าเจ้าขายรุดสามหมื่น
งัวงามนี่พี่น้องโอ้ นะครับเครื่องดำเต็มดีหนังดีนะครับ
แสดงว่าเจ้าบ่ได้กำไร
งัวเต็มนะครับ งัว
งวดตัวนี้ผมว่าสิบ่รุดสามหมื่นแบบนี้
งามนะครับ เพิ่นให้ราคากันอยู่เพิ่นว่า เพิ่นสิเอาเศร้าเจ็ดนะครับสองหมื่นเจ็ด เพิ่นสิเอาสองหมื่นเจ็ดนะครับ
นี่แหละมันสูสีผมก็บอกผมก็บอกขามไปหลายผมบอกสูสีแล้วก็
ครับ ไปย่างกลับบ้านนะครับมื้อนี้ ครับ อ่ะ มื้อนี้นะครับ โดยรวมแล้วราคางัวก็ยังอ่อนๆอยู่นะครับ ตัวถือก็มีตัวแพงก็มีนะครับ งัวเนื้อนะครับงัวเนื้อตัวผู้นะครับใส่ประมาณ ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้านี่ก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ นะครับหมื่นกว่าบาทหลอดหมื่นก็มีนะครับหมื่นกว่าบาทนะครับหลอดหมื่นก็มี ครับ ราคาก็ยังพอไปได้อยู่นะครับ งัว งัวโค้งนะครับโอ้ งัวของ งัวโค้งกับประมาณ หมื่นสามหมื่นห้านะครับ งัวโค้งหมื่นสามหมื่นห้าใช่ไหม แม่ลูกก็ประมาณสองหมื่นหน่อยๆก็มีนะครับ ครับ หมื่นกว่าบาทก็มีนะครับงัวจอยกัน งัวโค้ง งัวโค้งนะครับ มีคนขายบ่ บ่มีคนขาย บ่มีคนขายนะครับ อ่ะ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกดวงตานะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณท่านที่มาชมย้อนหลังนำนะครับ นะครับเจอกันพฤหัสหน้าด้วยพี่น้องนะครับแอดมินไลฟ์สดนะครับ วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเวลาประมาณหกโมงเช้าโดยประมาณนะครับ ครับก็คาดว่าน่าจะไลฟ์สด ใน YouTube ไปประมาณถึงสิ้นปีนะครับ ถ้านะครับถ้า Facebook เขายังปรับระบบบ้านแล้วนะครับแอดมินก็สิไลฟ์สดไปเรื่อยๆนะครับ นะครับแต่ถ้าเอ่อไลฟ์สดเขาปรับเอ่อไลฟ์สดใน Facebook เขาปรับปรุงเรียบร้อยก็ นะครับก็ถ้าเบิ่งการตอบรับทาง YouTube หลายขึ้นนะครับแอดมินก็สิไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปตลอดนะครับ ครับก็เบิ่งก่อนนะครับอ่านะครับ การตอบรับว่าหลายปานใดแอดมินก็สิกลับไปไลฟ์สดใน Facebook นะครับ ครับ มันไลฟ์สด งัวขาวก็หลายอยู่เด้องัวขาวก็มีในนี้งัวขาวเครื่องดำ บ่เห็นคนขายครับ งัวอ้วน บ่เห็นคนขาย ตัวเป็นพวง
นอนนี่ข้างไหนนอนนี่ ของนี่จักบาทของนี่
อืม อืม ครับ อ่ะนะครับ เจอกันไล่นานะครับ วันพฤหัสนะครับ เวลาประมาณหกโมงเช้าโดยประมาณนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ งัวก็ขายดีคือเก่านะครับงัวขายได้ขายดีนะครับ แต่ว่าราคามันยังอ่อนอยู่นะครับ